พระคาถาบูชา เทพยดานพเคราะห์
เจริญพร ช่อง
สายสวดเสริมดวงผูกดวงตัวเอง
ยุติธรรมนำคาถา วันนี้จะนำคาถา บูชาเทพยดานพเคราะห์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เพื่อเสริมดวงชะตา ผูกดวงชะตาของตนเองพร้อมเขียนชื่อนามสกุล
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
วันเดือนปีเกิดไว้ที่ใต้
อะระหะโต
ไว้ที่ใต้ฐานพระ
สัมมาสัม นะโมตัสสะภะคะวะโต
หรือเรียกว่าดวงพิชัยสงคราม
อะระหะโตสัมมาสัม
เอาดวงชะตาบรรจุ
นะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะเท
ไว้ใต้ฐานพระ เพื่อจะบูชา
วานัง
ดวงชะตา ของตัวเอง
สุริยันจะ
พึงว่าคาถาดังนี้
จะทะ สะสีภุมโมจะเทวานัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธลาภังภวิสสติชีโวสุขโร จะมหาราภัง โสโลลาหูเกจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาสันติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพะทุกขังวินาสันติสัพพะโรคังวินาสันติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อัคคณาอรหังวันทามิสัพพทาสัพพเทวามังปรายันติ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพะเท
สัพพ ทาเอเตนะ
วานัง
มังคละเตเชนะสัพพะโสทีภ
สัพพะคาระหะจะเทวานัง
วันตุ
สุริยันจะ ปามุญจะทาสะสิภุมโมจะเทวานัง อุโทลาพังภวิสติ ชีโวกุสโรจะมหาราพัง โสโลลาหูเจจะมหาลาพัง สัพพะพายังวินาสันติ สัพพะทุกขังวินาสันติ สัพพะโลคังวินาสันติ ลักขณา อะหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปารายันตุ สัพพทาเอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพะเทวานัง สัพพะคารหะ จะเทวานัง สุริยันจะปามุจจะทาสะสิภุมโม จะเทวานัง อุโทลาพังภวิสติ ชีโวกุสโรจะมหาราพัง โสโลลาหูเกจะมหาลาพัง สัพพะพายังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโลคัง วินาศสันติ ลักขณา อาหังวันทามิสัพพะทา สัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะสุถีภวันตุเม นะโมเมสัพพะเทวานัง สัพพะคะละหาจะเทวานัง สุริยันจาปามุญจะทา สะสิภุมโมจะเทวานัง วุโทลาพังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาพัง โสโลลาหูเกตจะมหาลาพัง สัพพะพายังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโลคังวินาศสันติ ลักขณา อาหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะ สัพพะสุธีภวันตุเม นะโม เมสัพพะเทวานัง สัพพะคารหา จะเทวานัง สุริยันจาปามุจจาทา สาสีภุมโมจะเทวานัง วุโทลาพังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาราพัง โสโลลาหูเกจะมหาลาพัง สัพพะพายังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโลคังวินาศสันติ ลักขณาอาหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพทา เอเตนะมังคลเตเชนะ สัพพะสุธีภวันตุเม นะโม เมสัพพะเทวานัง สัพพะคารหา จะเทวานัง สุริยันจาปมุจจาทา สาสีภุมโมจะเทวานัง พุโทลาพังภวิสติ ชีโวกุสโรจะมหาลาพัง โสโลลาหูเจจะมหาลาพัง สัพพะพายังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโลคังวินาศสันติ ลักขานา อาหังวันทามิสัพพะทา สัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพะทาเอเตนะมังคลาเตเชนะ สัพพะสุถีภวันตุเม นะโมเมสัพพะเทวานัง สัพพะคารหาจะเทวานังสุริยันจาปมุจจาทาสาสีภุมโมจะเทวานัง อุโทลาพังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาราพัง โสโลลาหูเจจะมหาลาพัง สัพพะพายังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโลคังวินาศสันติ ลักขณาอาหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพทา เอเตนะมังคลเตเชนะ สัพพะสุธีภวันตุเม นะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะคารหาจะเทวานังสุริยันจาปมุจจทา สาสีภุมโมจะเทวานัง พุโทลาพังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาพัง โสโลลาหูเกจะมหาลาพัง สัพพะพายังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโลคังวินาศสันติ ลักขณาอาหังวันทามิสัพพะทา สัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพะทาเอเตนะมังคลเตเชนะ สัพพะสุธีภวันตุเม คาถาบูชาเทพยดานพเคราะห์ วันนี้อาตมาสวดให้ฟัง เจ็ดจบ เพื่อ จะให้เกิด ลาภสักการะเสริมดวง ชะตาราศีตัวเองผูกดวง ผูกชะตาราศีตัวเอง เสริม อายุ ให้ท่านสวด เช้าจบเย็นจบก็ได้ อันนี้อาตมาสวดให้ฟังเจ็ดจบนะ เจ็ดวัน ถ้าท่านมีเวลาก็สวดเจ็ดวันก็ได้เพื่อจะได้ เสริมดวงเสริมบารมี ของตัวเอง และจะมีโชคมีลาภ ทำธุรกิจอะไรเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ดวงดีทำอะไรก็ดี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  สมปรารถนา จะเดินพรสาธุสาธุสาธุ